ตัวนี้ดีมากนะคะ เป็นตัวมาร์กหน้า D2G ผสมทองคำผสมผงเพชร แล้วก็สาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสาหร่ายที่มาจากนอร์เวย์ ข้างในนะคะมี3ซองแบบนี้1ซองแบบนี้ใช้ได้ประมาณ5ครั้ง ถามว่าดียังไง ดีตรงที่ทำให้หน้าคุณยกกระชับทำให้รูขุมขนคุณเล็กทำให้หน้าคุณกระจ่างใสนะคะ ใช้ครั้งหนึ่งคุณจะรู้เลย ถ้าสมมุติว่ายกหน้ากระชับไม่กระชับคุณทำแค่ซีกเดียวนะคะ1ซองใช้ได้ 4-5 ครั้ง พี่ใช้ประมาณช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดใครดูนะคะวิดีโอพี่บ่อยๆ คุณจะเห็นว่าพี่อัดวิดีโอลงไว้ข้างล่างนะคะลองดูว่าพี่มาร์กจริง เพราะจริงๆแล้วการที่คุณจะมาร์กหน้า ถ้าสมมติเป็นมาร์กหน้าแบบนี้ค่ะ เป็นมาร์กหน้าแบบนี้ ซึ่งเขาทำมาแพ็กเกจเขาทำมาเป็นรูปบล็อกให้เราแล้ว มีลูกตา มีจมูก มีปากแบบเว้นไว้ให้เรา และแปะลงไป มันจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะ มันช่วยให้หน้าคุณชุ่มชื้นแค่นั้นเอง มันไม่ได้บล็อกให้หน้าคุณแบบเซตแบบตึงแบบนี้นะคะ เนี่ยตึงแบบนี้เลย กระเด้งกระเด้งแบบนี้เลยได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเซตหน้าใครหน้ามัน คือมันเป็นเหมือนเอาปูนมาฉาบ แล้วมันแห้งปุ๊บ มันก็จะรัดหน้าเราประมาณนั้น เปรียบให้ฟังแบบนี้นะคะ เพื่อให้คุณนึกภาพออก1ซองใช้ได้5ครั้งสำหรับตัวพี่นะคะสำหรับพวกคุณไม่รู้แต่พี่ใช้ประมาณช้อนหนึ่งแค่นั้นนะคะ ใช้ได้5ครั้ง ตัวนี้ดีมากนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ใต้วิดีโอนี้สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกและไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ มีราคาโปรโมชั่นไหมตอนนี้มีโปรไหมสามารถคลิกเข้าไปเลย โอเคนะคะ